มานี่ไอ้กวาง
พี่จัด
ไอ้ ไปด้วย
มันวิ่งจิกฉัน
ไอ้
โอ๊ยมึนหัว โอ๊ยมึนหัวไปไหนแล้ว
ไปดูแล้วไปดูแล้ว เออเออเออ
เออเอออีกนะอีกแป๊บนึงมันน่าจะตายแล้วเออตายแล้วอย่างนี้แหละเราจะได้มีเนื้อกินแล้วโอ้
เอ อ
my gosh
เรียบร้อย
เยี่ยมยอด Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์
โอเคครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเหวยตายายท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมโอเคกับพี่ขวัญ KNK ซูซี่นะครับ
สวัสดีค่ะ
เย้วันนี้เราอยู่กันในเก้มโคเนน
เย
<laughs> จากกันนะ
<laughs> เย้ <laughs>
เกม Conan Exiles นะครับหรือว่า Exiles ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะโอเคแต่ช่างมันเถอะเราไปเล่นกันดีกว่า
ปะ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 ออกไป
เนี่ย
จะเก็บ เรียบร้อย
โอเคเกมนี้มันจะเป็นเกมแนวคล้าย Ark Survival นะครับก็คือเอาชีวิต่รอดนะครับ
ใช ถั่วต้ม
Ark จะเป็นไดโนเสาร์ใช่ไหมอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นตัวอะไรเหมือนกันนะฮะ
อืม ก็เป็นเหมือน
แต่ว่าให้สร้างเป็นเผ่าของเราอ่ะ
อ๋อ
เราต้องเก็บหินไปด้วยนะเตง
ได้ได้เตง เราว่าเราไม่ควรเหมาะอยู่กับทะเลทรายนะ
เก็บ
เราควรแบบไปหาที่อื่นอยู่ <chuckles>
นี่ตามเรามาตามเรามา เชื่อพี่แล้วจะปลอดภัย
โอเค แน่ใจเหรอคะพี่ผมยาว
แน่ใจสิพี่เนี่ยอยู่มานานแล้ว
เนาะ
ปึ๊บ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 
อื้อหือวิ่งดูก้นแป๊บอื้อหือ
โกยโกยโกย ดูก้นไข่
ดูก้นเรา ฮิฮิ เราอยากหุ่นเท่านี้อะเธอ
ตัวหลุดแดดแป๊บ ฮ่า
อยากมีซิกแพคแบบนี้ด้วยอะเธอ
เธอน่าจะตายแล้วเกิดใหม่
<laughs> ทำไมเธอใจร้ายกับเราแบบนี้โอเค
<laughs> ความจริง
ทำไมเธอพูดกับเราแบบนี้ล่ะ
เฮ้ยเธอข้างหน้ามีต้นไม้
โอ้สวรรค์ของเราอื้อหือแถวนี้นี่แบบ
โคตรไกลอ่ะมันดูเหมือนใกล้นะแต่มันไกลมากเลยอ่ะ
โนโนโนใช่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 ไกลมาก No
ป้า
No
<laughs> เกลียดท่ากระโดดจริง
<laughs>
ข้างหน้ามีต้นไม้ครับ
พี่ทำไมรูปหล่อพ่อรวยไหมคะพี่ พี่ทำไมหล่อจังคะ
แน่นอนครับ
พี่มีแฟนยังคะ
ผมนี่ดังสุดในถิ่นฐานในวันนี้ผมโสดครับผมโสด
โสดเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้โอ้พี่คะ หนูว่าเราไม่ควรไปตรงนั้นค่ะ <chuckles>
อย่า อย่าเลยครับ
หนูว่าเราควรไปหาน้ำดีกว่านะคะ
เราต้องไปหาจุดที่มีน้ำก่อนครับ
ใช่
ใช่ครับเราไปหาจุดที่มีน้ำครับ
ไปค่ะ วิ่งต่อค่ะ วิ่งต่อ
ข้างหน้าข้างหน้า
<laughs> มันวิ่งตามเขาแล้วเตง
แต่เจมี่
เฮ้ย มีกวาง มีกวาง ไปก่อน ไปก่อน วิ่งไปก่อน วิ่งไปก่อน
กว่านี้จะล่าเนื้อได้
เร็ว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  เราหนีมันไปมันก็ไม่น่า
แต่ตามีได้แล้วบอด <laughs> มีข้างล่างมีน้ำ
มันไม่ตามมาแล้ว มันไม่ตามมาแล้ว
อุ้ยกระตุย
อู้
กระตุย
เฮ้ยน่ารักจังอ่ะกระตุย
ไม่น่ารักเพราะเราจะกินมันเราห้ามชมมัน
โอ้ยเต็งมีไข่ตรงนู้นด้วย
อย่าไปยุ่งกับเขาเลยฮะเดี๋ยวเรามาเติมน้ำกันสักหน่อย
ไข่ โอ้ ไข่อะไรเนี่ยทำไมก้อนใหญ่จุง
ต่อม เฮ้ย level up ว่ะ
ฮะ เต็ง
อะไร
หนอน
แล้วทำไมอ่ะแค่หนอนไหนวะ
นี่ อี
เอ้ยเอ้ยเหยียบเหยียบ
มันหนอนหรือด้วงยักษ์อะขอทำการอนุญาตนั่งเข้าไปดูสักแป๊บอิว
เดี๋ยวบอกกลัวไง
<sighs> ขนลุกเลยอะ
เฮ้ยเราคราฟอันนี้ได้แล้วนี่เราคราฟ
เราขนลุกเลยอะเธอมันน่ากลัวมากอะ
pickaxe เราต้องทำที่นอนก่อนครับมันจะได้ save นะพี่ขวัญ
อ๋อจริงเหรอโอเคโอเค
แล้วก็จะ ทำแคมป์ไฟ เดี๋ยวเราไอ้นี่สร้าง clan แป๊บ
เราควรทำขวานก่อน
อุเค นี่
เขาควรคราฟขวานก่อนอันหนึ่ง
clan ชื่ออุเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะ
นี่มันจะมี level up นะคะแล้วเราก็จะมาต้องมาเรียนเนาะเหมือนคล้ายๆ
ชวนเธอ
ARK เลยแหละ
ใช่เราชวนพี่ขวัญเข้าทีมได้นี่เอ
เรียนเรียน เรียน
นี่กด E อยู่เฉยๆนะ
อ่า
นี่ invite to clan
<gasps> รับแล้ว
นี่เราอยู่ด้วยกันแล้วเตง
เต็งจ๋า ตุ๊บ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 
เดี๋ยว เราเก็บไข่ไว้นะ
เราเก็บไข่มาแล้วเดี๋ยวเราหาของทำพวกขวานก่อน
มีอีกลังหนึ่ง
ดาดาดัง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 ดาเก็บเก็บเก็บ เฮ้ยนี่ต้นอะไรอะผักบุ้งหรือเปล่า
เดี๋ยวเรา เอาหินทุบให้
เอาหินไปทำไม
เอาหินมาทำแคมป์ไฟทำนู่นทำนี่
unlock ค่ะ unlock ไปก่อนแล้วมันจะได้ขวานมานี่ไงขวานต้องใช้หิน 20 ไม้5
ฮึบฮึบ เออ
เอ๊ะเราไปนั่งไล่เก็บหินก่อน
เฮ้ยเราว่า สมจริงก็อาร์คนิดหน่อยนะ ทุบแล้วมันค่อยๆย่อยไปเรื่อยๆแต่มันย่อยเร็วมาก
<chuckles>
เหมือนเราแรงมหาศาล
โอ้ย เจอหนอนอีกแล้วเกลียดจัง อ้าวพี่ลืมไปพี่มีที่ทุบหินแล้วทำไมพี่มาเดินเก็บหินวะ <chuckles>
มีไข่อีกแล้ว
ทุบไปดิทุบไปดิทุบไปดิ
เก็บไข่เก็บไข่เก็บไข่
เอออย่างนี้มันได้ไวกว่าทุบ
เก็บไข่เก็บไข่เก็บไข่เออ
ทุบ ทุบ เออเออบอกเลยจังหวะนี้เคนนี่โหดมาก
เฮ้ย เราได้ iron มาด้วย
ทุบ ทุบจริงเหรอ ในหินมีไอรอนเหรอโหเยี่ยมเลยอะ
ใช่ เราอัพ survival point นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาอัพไอ้นี่
โอเค
เราต้องอัพพวกคบเพลิงด้วยนะไอ้แคมป์ไฟเนี่ยเราต้องอัพ แคมป์ไฟรู้สึกจะใช้ไม้50เลยนะ
กิ่งไม้กับไม้เลยมันต่างกันเนาะ
มา
คือกิ่งไม้คือกิ่งไม้อะ
ใช่ใช่กิ่งไม้คือต้องเก็บตามพื้นเอาเท่านั้นนะครับ
เออ ใช่
แต่ต้นไม้เนี่ยเราจะ drop แค่เป็นไม้อะ
เป็นวูดเออเป็นวูดเอาไปเผาอะไรอย่างงี้ เมื่อกี้เราเจอกวางเดี๋ยวเราไปล่ากวางกันไหม
เดี๋ยวค่อยเวลาก็ได้เรามีเนื้อแล้วไงเอ้ยเรามีไข่เราทำไข่ทอดกิน
ไม่รู้มันทำกินยังไงอะ
เธอมีกิ่งไม้เท่าไหร่เรามีกิ่งไม้12อ่ะต้องหากิ่งไม้กิ่งไม้เนี่ยหาจากต้นไม้ได้ไหมเนี่ย
ตัดไม้ได้ได้กิ่งไม้เหมือนกัน แต่ได้ไม่เยอะ ได้แค่หนึ่ง
ต้องใช้ขวาน อ๋อขวานนี้น่าจะ craft ได้ไม้ใหญ่เชื่อเราว่านะ เธอ craft เตียงนอนก่อน ของเธออะ
ไหนเราลองเอาที่ขุดนี้มาทุบดิ
ไม่เห็นได้เลยกิ่งไม้
มันได้แค่เดียวมันได้แค่เดียว
ได้แต่วูด เอ้ยเอ้ย
ก็คือมันน้อยอะคุณ
เอ้ย ไม่ได้เลยเดี๋ยวไม่ drop เลย
โอเคเราครับเตียงแล้ว
แล้วเก็บเอาดีกว่าเนาะ คอมแรงเอ้ยคอมแรงขนาดนี้ยังมีกระตุกอีกเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเราจะเรียนแคมป์ไฟก่อนนะคะ
เฮ้ยเธอไม่ต้องทำแคมป์เราทำแคมป์แล้ว เราเรียนไปแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
เราเก็บของจะได้แล้ว
ไหนเราดูใต้น้ำที่มีอะไร
ถ้าน้ำไม่มีอะไรฮะมีไม้ที่ไปเก็บได้
มีสาหร่าย
นี่เหมือนกันได้เถาวัลย์เหมือนกันทำไมเราคราฟพื้นไม่ได้อะเคนมันถึงไม่มีให้คราฟเราต้องเรียนอะไรก่อนเลยปะ
ต้องเรียนก่อนกดที่ Stone Mansion น่ะ แอป Apprentice อะไรสักอย่างที่ลองที่ต่อจากแคมป์ไฟอ่ะ ต้อง unlock ก่อน
อ๋อ
พอ unlock ก็จะสามารถ craft เป็น พื้นฝาผนังหลังคาแล้วก็ประตูได้
อ๋อนี่ไง
ใช
โหเราพลาดอะ
่
งั้น KN ครับ
เดี๋ยวเราช่วย craft เรา craft ไปอันหนึ่ง
นี่เอาตรงนี้ดิ
ไหน
นี่ตรงนี้
เอาไม่ตรงนี้เรียบกว่า
ตรงนี้มันติดกับข้างบนเนี่ยเห็นไหมเนินอ่ะมันโจมตีเราง่ายอยู่ตรงต้นไม้เนี่ยปลอดภัย
<laughs> ทำอย่างกับเขาไม่รู้
มันเป็นยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว
จะเอาสูงมากไหม
ไม่ต้องสูงไม่ตรงนี้เลยนี่
เอาเท่าพื้นเลยเหรอ
เออ
ไม่วางไม่ถูกแฮะนี่อะ ระวังเตียงก่อน
อึ๊บ
เราวันเตียง นี่ระวังเตียงก่อนนะ
เออมันวางมุมได้เว้ยมันวางมุมได้เอาละต้นหญ้า
เตียงเรียบร้อยกดนอนยังไงคะ
แคมไฟนี่ burn เอาไข่มา burn
ก็คือพอกด E ปุ๊บมันก็จะเป็น spawn point แล้วใช่ไหม
ใช่เอาไข่มา burn
งั้นเราต้องหาหิน
มีไม้
เยอะๆ
มีไม้ มีไม้มาใส่ได้ไหมวะ นี่ไง
ได้ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้นี่มันพ่อครัวหัวปลา
เฮ้ยหิวหิว
ดิฉันคิดถูกจริงๆค่ะที่ฝากชีวิตกับคุณค่ะ
หิวหิวหิว
ดิฉันก็เริ่มหิวแล้วค่ะคุณทำไข่เร็วๆหน่อยนะคะ
ทำไม่ได้กินไข่ธรรมดาไปก่อน ไข่นี่น่าจะทำไม่ได้ไข่น่าจะกินดิบได้นะเราว่า
น่าจะใช่เราว่าน่าจะใช่
น่าจะเอาไว้ย่างพวกเนื้อหรือเปล่า
ต้องเอาไว้ย่างพวกเนื้อเดี๋ยวเราไปพวกหาล่าพวกกวางต้องทำดาบก่อน
นี่อ่ะ save เรียบร้อย
เราสามารถทำพื้นได้อีกพื้นต้องใช้ของทำเยอะมากเลยอะ
นั่นนอน นอนไม่ได้เหรอวะ
นอนได้แหละ
ไม่ได้
นอนได้ปะ
ไม่ได้แค่ save อะ มันให้เล่นทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอ
น่าจะใช่
เถื่อน
ใช้ชีวิตไปเรื่อยอะไรอย่างงี้ เธอไปหาหินมาไปเดี๋ยวเขาเปิดไฟให้
อืม
ไปทุบหินไป
ไม่เดี๋ยวเราจะคราฟดาบเราอยากได้ดาบ <laughs>
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ทำบ้านให้เสร็จก่อนสิ
ดาบไม่ได้ใช้หินใช้นิดเดียว
โอ้ย โอ้ย
ถ้าเราไม่ทำดาบเวลเราไม่อัพนะ
ก็ทำไปด้วยหาหินไปด้วยไม่ได้ไง
เนี่ยเก็บอยู่
เออ ดาบคราฟได้เลยเหรอ มันต้องเรียนอะไรปะ
เรียนครับ
เห็นมันต้อง unlock อะไรสักอย่างใช่ไหม ทำไงอ่ะ
ใช่
เขาก็อยากได้ดาบบ้าง
เรียนอันที่เป็นดาบไงเรียนดาบสิอ๋อถ้าเราใช้ผิดลักษณะของมันอ่ะมันจะพังเร็วเว้ย
เธอเขาหิว
กินไข่ครับ
เขาไม่มีไข่แล้ว เตงมีไข่ให้เขากินไหม
ชิบหาย มีสองลูก <laughs> มันแบ่งของไงนะ
<laughs> เตงเขาขอไข่จริงจัง
เออนี่ไงเอาไปสี่อ่ะเราให้นี่มาตรงครบเพลินอ๋อนี่ไงตรงนี้มีไข่เก็บเยอะเธอมาเก็บเลย
อ๋อโอเคโอเคโอเค เขาไม่ไหวจะเคลียร์อ่อนเพลียจริงๆ
เดี๋ยวกินมั่ง
นี่ยังมีกวางข้างบน โหมัน <tsk> เป็นที่ น่าจับจ้องมากเลยค่ะ น้องกวาง
เก็บไม้ครับเก็บไม้ครับไม้หายากครับเจอไม้นี่ต้องเก็บครับ
เดี๋ยวไม้นี่ต้องเก็บเนาะ ไม่เก็บนี่อยู่ไม่ได้
โอเค โห โอเคได้แหละ
ทุบครับทุบครับ
7 อัน
หินครับต้องการ
ปั๊บ ปั๊บ
เราจะไปสร้างบ้าน
ฮึบ
มันล่อตาล่อใจซะจริงๆเลยนี่
ทุบ เออ เออโอ้ยพังโอ้ยพัง
มันล่อตาล่อใจซะจริงเลย อันนี้
เฮ้ยเธอเอามือต่อยได้ปะ
นี่แน่
<laughs> เอามือต่อยหิน <laughs>
อีหนู อีหนูมานี่อีหนู
เออ เออ
อีหนูวิ่งไปไหน
เออ เอ้ยเริ่มไม่ลดด้วยเอามือต่อยหินได้เอ้ย โอ้ยอย่างเถื่อนอ่ะ
เอ้ย เอามือไต่หินเหรอ
เออมือต่อยหิน
โคตรเถื่อนน่ะ
ปักปักปัก
กวางตัวนี้มันช่างแบบว่าซิกแซกดีซะเหลือเกิน
โอเค เราก็มาคราฟอันนี้เพิ่ม
น้องตูไต
นะครับ
น้องตูไต น้องตูไตเหรอตูไตเหรอ
7 วาง จะเอาแนวไหนดีนะ
เตงเขาฆ่าตูไตตาย
นี่ ตุตุยตุตุย
ได้เขาฆ่าตูตุยตาย
สโตนวอลกำแพง เออเออทุบมัน
เฮ้ย
เออป้องแปงป้องแปงป้องแปง
เอ้ย เฮ้ย
เออ เราต้องซูมเข้าไปครับมันทุบไม่โดนครับ
เอ้ย เอ้ย ตายสักที ตายสักที
อ๋อมันเก็บได้เลย
แกกวาง กวางกวาง
ไหน
กวาง เราให้กวางอยู่
<laughs>
แล้วจัดมัน จัดมัน มันวิ่งไปบ้านเราแล้ว
มานี่ไอ้กวาง
พี่จัดมัน
ไอ้ ไม่โดน
มันวิ่งจิกแซก
ไอ้
โอ๊ย มึนหัว โอ้ยมึนหัวไปไหนแล้ว
ไปดูแล้วไปดูแล้ว เออเออเออ
อีกนะอีกแป๊บนึงมันน่าจะตายแล้ว
เอ
ตายแล้วอย่างนี้แหละเราจะได้มีเนื้อกินแล้วโอ้
อ
my gosh
เรียบร้อย
เยี่ยมยอด
ถ้าไม่ได้เคนี่ฆ่ากวางไม่ได้เลยเนี่ย
สิ่งที่ฉันพยายามมา เฮ้ยฉันวิ่งมาตั้งแต่ข้างบนจนมันลงมาอยู่ข้างล่างเนี้ยโคตรโหดอะล่ะ
เอาเนื้อใส่เข้าไปครับนี่
เคครับกำแพงมาก่อนพี่เคครับพื้นไปพี่ขวัญครับกำแพงมานะคะตอนนี้ได้เนื้อมา 4 ชิ้นเผาเนื้อเลยดีกว่าค่ะ
มันจะ
รู้สึกเกิดอาการหิวมาก
มันเผาอย่างนี้หรือเปล่าเอาเนื้อใส่ช่องที่สองอ๋อนี่แล้วก็กดออน
ก็คือช่องแรกเป็นไม้ใช่ไหมเนื้อเป็นช่องที่2แล้วกดออนเดี๋ยวมันก็คุกเองของมันใช่ปะ
น่าจะนะ
เธอก็ได้เนื้อเหรอเมื่อกี้
ใช่
อ๋อจริงโหเยี่ยม
เฮ้ยหิวน้ำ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 
ไปกินน้ำ <chuckles> อ๋อเนี่ยสุกแล้วเราเอาเนื้อมากินแหละ
อ่าทำไมทำตัวแย่ๆอย่างนี้
มันก็จะเผาเขาหิวขอเขากินเถอะ
อันนี้กริด
<chuckles> เขาไม่ไหวแล้ว นี่ไงเขาจะตายแล้ว
มันไม่รู้ว่าอันไหนที่มันจะทำให้คราฟเร็วขึ้นอะไม่น่ามี
แจ่มแมวจริงค่ะเนื้อเขานี่แบบใช้ได้จัดได้อ่ะอร่อยอ่ะขาดประตูอ่ะเขามีแต่วงกบประตู
นี่อันนี้แหละประตู อ่ะ
<laughs> ขาดประตูเต็งต้องไปครับหาไม้ครับประตู
โอ้ยใช้เยอะมากไม้50
เนี่ยเดี๋ยวตัดไม้
คราฟทวายคราฟทวายไว้ก่อนนะครับคราฟเชือก
เฮ้ยเนื้อมันจะไหม้เปล่าเนื้อมันสุกแล้วควรรีบออกมานะเธอไปดูดิ
อ่าโอเคไม่น่าไม่น่าไม่น่าไม่เพราะว่า
ไม่ไหม้หรอ
มันแยกกัน ขอกินก่อนละจ้า
ไม่ได้แยกนะ
ไม้กระดิ่นโอ้
เธอมีตัวนั่นวิ่งตามเขามา
ไม่ตามแล้วไม่มีอะไรเลยมาแล้วลิง <laughs> ลิง
<laughs> ฆ่ามันดีกว่า ไม่งั้นมันต้องฆ่าเราแน่เลยอ๋อมันไม่มาแล้ว
เต็งไฟไหม ละน้อย เออมาดิมาดิกูฟันไส้ขาดอะมาดิ
อ๋อมันไม่มาแล้ว <chuckles>
มาดิ
มันไม่มาแล้วฟันมันไปดีไอ้ลิงอ้าวตายแล้ว ฟัน2 ทีตายเลย
มึงห้าวมึงกากขนาดนี้นะ
<laughs>
เอ้ยเอ้ยห้าวเหรอห้าวเหรอ
กดนั่งก่อนกดนั่งก่อน
ห้าวเหรอห้าวเหรอ
คอนโทรลนั่งเพื่อจะเอาเนื้อมันโอ๊ยเจ็บ
ได้หนังว่ะเธอ
เอาหนังไปทำชุดไงเข้าใจไหม
อันนี้อะไรอะเฟโรเฟส
เราก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นไขมัน
หลังคาครับไม่ได้ KN
ได้
ราคาได้แต่ธนูว่ะ
เราคราฟได้เดี๋ยวเราคราฟเอง
<laughs> หลังคา หลังคาไม่มีให้คราฟครับของเราอะเราต้อง ดิซิปดิ
ก็บอกว่าเดี๋ยวเราคราฟเองเธอก็แค่ไป
หลังคามันใช้อันไหนอะ
ที่มันเขียนว่า ceiling อ่ะนั่นน่ะคือหลังคาแผ่นเรียบๆอ่ะ
บ้า ceiling มันพื้น
มันใช่เชื่อเรา เราเล่นอาร์คมาจริงเชื่อเรา
พื้น พื้นเชื่อเราพื้น
เชื่อเราเชื่อเราว่าหลังคา
ก็ที่เรายืนอยู่เนี่ยคือ ceiling
มันไม่ใช่ ceiling
ใช่
ที่เรา craft ไม่ใช่ ceiling อย่าเถียงเราเราเรียนมา
อะไรแล้ว แล้วอีกอันหนึ่งอะไรอะ
เดี๋ยวเรา craft เลยอะเรา craft แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะใช้ได้หรือเปล่า
แล้วพื้น พื้นคืออะไรอะบอกมาพื้นคืออะไร
อ้าวพื้นก็คืออันที่มันเขียนว่า foundation น่ะคือพื้น
ไหน foundation
foundation คือที่มันสูงๆอ่ะคือพื้น
ถ้าต้นค้าทำไมเราไม่ได้ค้า foundation
เธอ craft อะไรมา เธอก็ craft foundation แหละ เนี่ยหลังคาไหมเนี่ยฮะ เนี่ย เถียง ตบหูแตกเลย <chuckles>
เหมือนอันข้างล่างไปเลยครับ ตอนนี้เรายืนอยู่บนหลังคาครับ
ไม่ใช่หลังคา
ถ้า foundation จะเป็นอันใหญ่เธอเชื่อ
foundation จะเป็นอันใหญ่ คือตอนที่เรา craft พื้นก็คือเรา craft foundation มา
ถ้าวางข้างในอาจจะเป็นพื้นใหญ่
เอ๊ะแต่เราเพิ่งสังเกตว่า เราว่าเธอน่าจะทำมาเป็น ceiling ใช่ไหม
ใช่
เราว่าแล้วว่าสีมันไม่เหมือนกันเห็นปะ อันนี้คือ4อันที่เราทำ
<laughs>
<chuckles> แต่นี่คือที่เธอทำ มันคือหลังคา
เราควักของออกมาไม่ได้เว้ย เราควักพวกอาวุธอะไรอย่างงี้มาไม่ได้อ่ะ
อ้าว
เออต่อยแม่ม เอ้ยเราควักเรากดคีย์ลัดไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
อ๋อ อาจต้องเปลี่ยนภาษาก่อน
เกมมัน เอาเหรอ
หรือเปล่า ลองดู
เออใช่
เห็นไหม เหมือนอาร์คเลย ต้องเปลี่ยนภาษาถึงจะ โอ้ ต้นไม้หล่นทับเขาเกือบตาย เลือดกระจาย
เอ้ยเอ้ย
เลือดสาด
เอ้ย
วู้ฮู้ วู้ฮู้ บ้านจะเสร็จแล้วเหรอ
โอเค
ไห
บ้านของเรา
น
อ้าวเราทำไมเราคราฟไม้ประตูมาสองอันวะ
อ้าว ไอ้บ้า
เป็นไร
<gasps> มี password ไหมอ่ะ เอ๊ะเขากดเปิดไม่ได้ อ๋อ
ได้
<gasps> Oh my gosh ไหนบอกว่า craft เสร็จแล้วไงหลังคาเลยอีกอันหนึ่งอ่ะ วาง
นี่มัน
ครบแล้ว
คราฟมันทำไม่มันใส่รหัสไปได้วะ
มันน่าจะใครไม่ได้อยู่ที่เรา
เราอะครบแล้วแต่เรายังไม่ได้วางเต็ง
เอาไม่เป็นไรเธอ งั้นเอาไว้ต่อเติมบ้านชั้น2 <chuckles>
โอ้โหโคตรแคบ้
เย บ้านเสร็จแล้ว เออ แค่มาก
อึดอัดมาก
อึดอัด เพราะว่ามันไม่มีแบบหน้าตรงหน้าต่างให้เลยนะคะ
นะครับไฟแมน
ไฟดิ
โอ้
ไฟดิ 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 เต่า เต่านะ อ้า
มันตีเราเออ
ตายแล้วตายแล้ว
เรียบร้อยร้อย ต้องลุมต้องลุมต้องกดลุมเรียบร้อยโอเค
โอ้โห เราได้อะไรมาบ้างเนี่ย
ได้เนื้อมา
เราได้หนังมา
ได้หนังเหมือนกันโอเคหนังไว้ทำธนูได้นะไงก็ part นี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผม
เอ้ย เข้าไปข้างในดีกว่าปะ
นะ ถ้าชอบกดไลค์ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์
ถ้าชอบกดไลค์
กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ
<chuckles> ใช่ค่ะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์
เจอกันใหม่
กด Subscribe ให้ด้วย
part หน้านะครับ
โอเค เดี๋ยวมองหน้าตัวเองแป๊บ นัว ท่านี่แบบ ยังกะลำมวยเก๊ก
ไปแล้ว bye bye อุ้ยทำไมพูด
งงงงงงบ๊ายบา ย สวยปะ สวยปะ
จุ๊บ
จบ